สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแม่แอนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่แอนจะมาแนะนำขนมเด็ดๆสำหรับเด็กๆ เชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยยังไงก็หลีกหนีพวกขนมถุงก๊อบแก๊บได้ไม่พ้นหรอกใช่ไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญมันคงเป็นความกังวลใจของคุณแม่ๆทุกคนแน่ๆนอนว่า เอ้ย ทานเข้าไปมันจะได้รับสารนู่นนั่นนี่ผงชูรส ความเค็ม ความกรุบกรอบ มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรยังไงนะคะ ในเมื่อถ้าเด็กๆเลี่ยงขนมกรอบๆไม่ได้ เราก็ต้องพยายามหาขนมที่เรียกว่าจะถูกใจเด็ก และที่สำคัญนะคะ คุณแม่ไม่ต้องกังวลใจด้วยนะ วันนี้แอนมีขนมมาแนะนำนั่นก็คือเป็นเจ้าตัวนี้ละค่ะนี่เป็น Happy Bear นะคะ Happy Bear Crispy Spinach นะคะ เป็นออร์แกนิกเลยนะ ตัวนี้เนี่ยขอบอกเลยว่า คือมันดีอย่างหนึ่งตรงที่เด็กจะได้ feel การกินเหมือนกินขนมแบบเหมือนเลมันฝรั่งหรืออะไรแบบนี้นะคะ ยังรู้สึกว่าเป็นขนมอยู่หรือได้กินแบบเหมือนสาหร่ายนะ แต่จริงๆแล้วมันทำมาจากผักโขมค่ะ ที่สำคัญเป็นผักโขมออร์แกนิกด้วยนะคะ ถามว่าทำไมต้องเป็นผักโขม ผักโขมเนี่ยจริงๆ คือต้องบอกว่ามันเป็นผักที่มีวิตามิน แล้วก็แร่ธาตุเยอะมากๆเลย เรียกว่าเป็นแบบซูเปอร์ผักเลยก็ว่าได้นะคะ จะสังเกตนะแม่ๆวัยที่มีเด็ก baby เด็กอ่อนอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะให้เด็กแบบทานข้าวบดผสมผักโขมอะไรประมาณนี้ เนื่องจากมันมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงนะคะ ทาง Happy Bear เนี่ยเขาก็เลยเลือกสรรนะที่จะหยิบผักโขมเนี่ยมาทำให้มันอร่อยเหมือนขนม ที่เด็กๆชอบทานกัน แต่ว่ามันจะมีอะไรยังไงข้อดียังไง เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันค่ะ เรามาพูดถึงข้อดีก่อนเลยนะคะ ข้อดีก็คือเจ้าตัวผักโขมเนี่ยมันจะมีแคลเซียมสูงนะคะ แล้วก็ high fiber ไฟเบอร์สูงด้วย เพราะฉะนั้นจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องการระบบการขับถ่ายของเด็กๆนะคะ ก็จะเรียกว่าคลี่คล่องเหมือนเดิมเลยประมาณนี้เหมือนเราทานผักปกติเลยนะคะ ข้อดีอีกหลายอย่างนั่นก็คือไม่มีไขมันทรานส์นะคะ ไขมันทรานส์จะบอกว่าปีนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นกระแสในเมืองไทยเลยที่แบบขนมเบเกอรี่ต่างๆ จะต้องปฏิวัติตัวเอง เพราะว่ามันจะเป็นการผิดกฎหมายแล้วในไทยนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องเริ่มเพราะฉะนั้นขนมทุกสิ่งอย่างก็ต้องมีการปรับตัวให้ไวขึ้น เจ้าตัว Organic Crispy Spinach ของ Happy Bear ก็เช่นกันค่ะ ไขมันทรานส์ 0% นะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่มีคอเลสเตอรอล ที่สำคัญไม่มีวัตถุกันเสียด้วย เพราะฉะนั้นทานได้ง่ายปลอดภัยแน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลโภชนาการนะคะเขาก็จะมีแบบตรงนี้ไว้เลยนะคะ ที่จะบอกว่า มันมีส่วนผสมสัดส่วนปริมาณเท่าไหร่ เหมาะกับสภาพร่างกายเท่าไหร่นะคะ อย่างในปริมาณซองนี้มีทั้งหมดน้ำหนัก 7 กรัมนะคะ เพราะว่าให้ลองนึกถึงสาหร่าย ขนมมันก็จะมีความเบาๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ห่อนี้7 กรัมเนี่ยก็จะมีแบบพลังงานประมาณ 1% หรือ 25 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะคะ ก็ถ้าเด็กๆกินแค่แบบวันละห่อก็คงจะพอประมาณ แต่ที่ ไม่ปลื้มอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวเจ้าโซเดียมเนี่ยค่ะค่อนข้างจะสูงหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเทียบกับขนมชนิดอื่นๆที่เป็นขนมกรุบกรอบก็ถือว่ายังต่ำกว่านะก็ทานได้แหละค่ะอย่างน้อยก็มีประโยชน์นะจริงๆในส่วนของ ผักโขมเรามาทำความเข้าใจกันดีกว่าผักโขมเนี่ยถือว่าเป็นราชาผักเลยนะคะที่อุดมไปด้วยวิตามินและสารอาหารมากมายช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกายให้ได้ด้วยนะคะคือตรงนี้ข้างหลังเขามีข้อมูลบอกไว้หมดคือถ้าใครสมมติอ่านไม่ทันหรืออะไรเงี้ยไปลองซื้อแล้วก็ ลองอ่านดูนะคะที่สำคัญจะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์เส้นใยอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายแล้วก็ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายให้ปลอดภัยจากโรคด้วยนะคะ เรียกว่าอร่อยเต็มแผ่นประโยชน์แน่นเต็มซองเลยนะคะสำหรับนี่เขาจะมีเคล็ดลับความอร่อยให้เราได้ดูด้วยว่าแบบเราควรจะ กินยังไงให้อร่อยมากขึ้นนะคะอย่างแรกก็คือฉีกซองแล้วก็ทานกันแบบเพียวๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะฉีกกินไปด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็อันที่สองคือโรยบนโจ๊กบนข้าวหรือบนซุปก็จะเพิ่มความอร่อยให้กับเด็กๆนะเหมือนมีกิมมิคนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะหรือถ้าเด็กๆบ้านไหนชอบกินไข่เจียวนะคะลองโรยลงบนไข่เจียวคืออาจจะแบบบีให้แตกเบาๆอะไรเงี้ยก็จะให้อีก feel ให้อีกอารมณ์หนึ่งเลยนะคะทั้งหมดเนี่ยขนมเขามี3รสชาติด้วยกันนะอย่างอันนี้เป็นรสชาติโนริสาหร่ายเด็กๆก็อาจจะคุ้นชินกับการทานสาหร่ายแผ่นนะคะซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็นผักโขมก็จะดีกว่ามากเลยนะคะส่วนถ้าคนไหนอยากได้อารมณ์เหมือนแบบเฮ้ยฉันอยากกินขนมไม่ให้ปรุงแต่งรสชาตินิดนึงก็จะมีรสพิซซ่าค่ะ อันนี้ไม่ใช่เด็กชอบอย่างเดียวนะผู้ใหญ่อย่างเราก็ชอบด้วยนะคะหรือถ้าใครอยากแบบเอ้ยไม่เอาอ่ะฉันอยากได้ประโยชน์เต็มๆเลยนะคะลองรสชาติต้นตำรับดูนะคะรสชาติต้นตำรับเนี่ยตัวโซเดียมก็จะต่ำที่สุดด้วยจะอยู่ที่115เท่านั้นเองก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการชิมแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาเปิดดู คือเมื่อวานน่ะน้องเกรซน้องกายได้แกะชิมไปแล้วซึ่งเขาก็โอเค happy เขาชอบมากเลยแม่ก็เลยมาแกะ ให้เพื่อนๆชิมกันเผื่อคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะอยากหาของดีมีประโยชน์ให้ลูกๆทาน ซองนึงเนี่ยน้ำหนัก7กรัม สั่งซื้อได้ที่ไหนเดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้ละกันเนาะน่าจะมีคนสงสัยถามอยู่นะคะแม่แอนไม่แน่ใจว่าเขาเข้าห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือยังนะตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าใครเอาชัวร์ก็คือแบบสั่งตามลิงก์ข้างล่างตามเพจได้เลยนะคะข้างในจะบอกว่ามันก็ไม่ได้มีเยอะแหละมันก็มีแค่นี้ นะก็7กรัมอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าเพียงพอสำหรับวันหนึ่งที่น้องๆหนูๆจะทานขนมอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้ซองแรกที่แกะเป็นรสพิซซ่าให้ดู texture มัน อารมณ์แบบแห้งๆ เหี่ยวๆนะคะ ก็คือเหมือนเป็นการเอาผักโขม มาผ่านกรรมวิธีบดๆแล้วก็เหมือนละเอียดละเอียดไม่ได้มาแบบเป็นเส้นผักเป็นใบแบบนั้นอะไรประมาณนี้ เอามาชิมกันจริงๆเราชิมผิดนะ เราต้องชิมจาก original ก่อนเนาะซึ่งเค็มน้อยสุด ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่รู้เรื่อง original นะคะ สีฟ้า วันนี้แม่แอนจะกิน3ห่อคนเดียวเลย ปริมาณก็คือกันคือกัน แปลว่าอะไร พอๆกัน <laughs> เพราะว่า7กรัมเท่ากันนะคะ นี่ ขอดมก่อน กลิ่นอารมณ์เหมือนสาหร่ายค่ะ นี่ นะคะ แผ่นเขาก็จะมาเป็นแบบนี้ นะ มีความซีทรูบ้างหน่อยๆหนึ่งนะ อร่อยอ่ะ คือ feeling จะไม่เหมือนการกินสาหร่ายแผ่น ซึ่งสาหร่ายแผ่นอ่ะ เรายอมรับเลยว่ามันเค็มมาก แล้วเด็กก็ชอบมาก อร่อยมาก แต่ถ้าบอกน้องว่า เอ้ย อันนี้มันเป็นสาหร่ายที่มีประโยชน์นะ แล้วก็อาจจะแบบเพิ่มแค่ว่ากินอย่าบอกแต่ผัก เพราะเด็กบางคนแบบพอผักแล้วแบบตั้งการ์ดแบบนี้เลยอะไรเงี้ย เราอาจจะแบบเฮ้ยเป็นสาหร่ายผสมผักนิดนึงลองชิมดูสิอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าเด็กโอเคก็จะอาจจะอร่อยนะคะ อาจจะถ้าใครแบบติดรสชาติมากๆก็อาจจะเริ่มที่รสสาหร่ายก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ให้เขารู้สึกว่า เอ้ยมันไม่ใช่เป็นผักมาก แต่อันนี้เรากินก็ไม่ได้รู้สึกผักมากมายนะคะ กรอบมาก อร่อยมาก ชอบอ่ะรสเนี้ยคือไม่เค็ม เมื่อวานแอบขโมยกินของน้องเกดอันเนี้ย จะมีความรู้สึกเค็มนิดนึงเลย หรือแม่แอนกินน้องก้นซองไม่รู้อะความเค็มมันตก ท้องก้นอยู่ตรงนั้นมั้ง อาจจะเป็นอย่างนั้น คือเหมือนน้องเกดเขากินเหลือแบบก้นๆแม่แอนก็ไปเทเขย่าใส่ปาก มันก็เลยเค็มมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองกินบนๆดู ได้ยินเสียงกรอบไหม เสียงมันชัดเจนมาก แต่อร่อยนะ อร่อยชอบมาก คือ Happy Bear ต้องบอกก่อนว่า อันนี้ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์แรกของ Happy Bear นะคะ จริงๆเขามีพวกโจ๊กข้าวกล้องอะไรประมาณนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งแม่แอนไม่ทันยุคนั้น เพราะว่าเขา มันเหมือนยุคเพิ่งจะบูมเรื่องสินค้าแม่และเด็กอะเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมา แต่น้องเกดอะ10 ขวบ น้องกาย7 ขวบแล้ว เราก็เลยแบบไม่ทันยุคนั้นนะคะ แต่ถ้าสมมติเดี๋ยวเรามีลูกอีก เดี๋ยวเราจะชิมอีก <laughs> อันนี้เป็นรส สาหร่ายโนริ รสโนริสาหร่ายนะคะ สีสันหน้าตาก็จะเหมือนกันทุกแบบเลย original กับ original ด้วย ทำไมอันนี้รู้สึกไม่ได้เค็มมากเหมือนเมื่อวานเมื่อวานสงสัยก้นห่อกินเข้าไปแบบ เค็มเลย เพราะฉะนั้นถ้าสมมติกินเหลือแบบติดก้นๆคุณแม่น้องๆอย่าเสียดายนะ เพราะว่าความเค็มบางทีแบบเหมือน มันเกาะที่แผ่นอะเวลาของวางเงี้ยเขย่าเขย่าไปมาเค็มมันก็ตกลงข้างล่างใช่ไหม ไม่ได้รู้สึกเค็มเท่าไหร่ ไม่ได้รู้สึกเค็มเหมือนสาหร่ายแผ่นยี่ห้อดังทั่วไป เพราะอันนี้ก็จะมีรสชาติมากขึ้นกว่านิดนึงไม่ได้เยอะ แต่ถ้าถามว่า เอาจริงๆเด็กบางคนกินรู้ไหมแม่แอนว่าใกล้เคียงกันมาก ไม่ได้รู้สึกว่าแบบปรุงแต่งอะไรเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ อาจจะลองกินได้ทั้งสองอัน เขาเคยเห็นแบบเด็กบางคนกินแบบกินอร่อยมากเลย มาถึงรสสุดท้าย <coughs> เสียงแหบ ถึงรสสุดท้ายนะคะ รสพิซซ่านะคะ น่าจะถูกใจหลายๆคน แผ่นเขาคือแพ็คมาดีมาก เพราะว่าเขาอัดลมมา คือมันไม่มีความรู้สึกแตกเลย แตกก็จะแบบไม่ได้ป่นอะเห็นไหม มองเห็นไหม ไม่ได้ป่นแบบละเอียดอะไรเงี้ย แตกยังมีความเป็นแผ่นอยู่อะไรเงี้ยเนี่ย เพราะเนี่ยขนาดแบบแผ่นค่อนข้างยาวนะคะ ยาวประมาณนี้ คือถ้าขนส่งมาไม่ดีแล้วนี้ส่งไปรษณีย์มาด้วย มันควรจะต้องแบบป่นละเอียดไปแล้ว อันนี้ก็ดี อันนี้มีกลิ่นพิซซ่าแบบบางๆ ไม่ใช่แบบแต่งรสจัด เพราะฉะนั้น โอเคเลยสำหรับเด็กๆ คือแม่แอนแอปพูฟแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้จะให้ เด็กๆกลับมาชิมแล้วเดี๋ยวจะบอกบรรยากาศอีกทีนึงนะว่า น้องเกดน้องกายเขารู้สึกกับแต่ละรสชาติยังไง แล้วก็ชอบรสไหนมากที่สุด ส่วนตัวแม่แอนนะคะ คือด้วยความที่เราชอบกินอาหารที่ดูแลสุขภาพแม่แอนว่ารสชาตินี้ก็ไม่ได้แย่ละ original ค่ะ แถมที่สำคัญมาเปรียบเทียบโซเดียมกัน โซเดียมเห็นไหม115 กับ 280 นะ มัน น้อยกว่ากันแบบ เขาเรียกว่าไงอะ กว่าเท่าตัวเลย แม้กระทั่งรสพิซซ่าก็ไม่ได้เยอะเท่านะ รสพิซซ่าน้อยสุดอะ แปลกดีนะคะ ก็เวลาจะกินอะไรต้องดูเครื่องหมายสุขภาพ เครื่องหมายคุณค่าโภชนาการด้วยนะคะ เราก็จะทำให้เขาเรียกว่าไง เราสามารถวิเคราะห์ได้ดีขึ้นว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ย ควรจะหรือไม่ควรจะทานนะคะ โอเค วันนี้เดี๋ยวรออีกเดี๋ยวตอนเย็นแม่จะให้น้องเกดน้องกายกลับมาชิมขนมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาให้เด็กๆชิมกันดีกว่าค่ะ ว่าเด็กๆจะชอบรสชาติไหนนะคะ ระหว่างรสโนริสาหร่าย
พิซซ่า
หรือรสอะไรครับ ทำงานหน่อย ทำงานหน่อย รสต้นตำรับค่ะ <laughs> กายนี่ช็อตไม่ทำงานนะ
เรามาเริ่มจากรสต้นตำรับกันเลยนะคะ
ต้นตำรับก่อนนะคะเป็นรสที่น่าจะมีรสชาติน้อย รสโนริแตกต่างจากรส original มากแค่ไหน
อันนี้รส original นะครับ
กินกันไม่พูดพร่ำทำเพลง
อันนี้จะจืดกว่า
original จืดกว่า อ่ะแน่นอนสิมัน original แต่ว่าก็กินได้ใช่ไหม
อันไหนชอบอันไหนมากกว่า
ไม่ได้เค็มมาก
ชอบอันนี้
อ่ะชิมอีกอัน
หรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ